บอย ปกรณ์ควงสองเลยจ้า ซ้ายข้างขวาข้างคู่จิ้นแฟนตัวจริงมาครบ เป็นภาพที่สุดฟินที่ชาวเน็ตนั้นแห่กันกดไลค์และก็แซวกันเพียบเลยล่ะค่ะ กับการที่พระเอกหนุ่มบอย ปกรณ์นั้นได้ถ่ายรูปกรุ๊ปช็อตโอบซ้ายโอบขวาสองสาว ทั้งแฟนตัวจริงอย่างเฟย์ พรปวีณ์และอดีตคู่จิ้นชิปปี้ ศิรินทร์ โดยสาวชิปปี้นั้นลงแคปชั่นว่า ฉันมายินดีกับความรักที่สดใส ส่วนบอยนั้นบอกว่า อย่ามาทำหน้าแบบนี้นะชิป อย่าให้เซด ซึ่งงานนี้เสียงแซวมาเพียบเช่น นี่ถ้าพี่บอยมือลั่นแท็กผิดคนได้แกงหม้อใหญ่เลยงานนี้ พามาเจอกันจนได้นะเฮีย เฮียเอาอยู่ สายตาคุณบอยคือโฟกัสได้แค่คนเดียว ฮ่าฮ่าฮ่า เกิน เป็นต้น และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ